And action.
โอ้โอ้ อาชอยลืออยู่ไหน ออกมา
โยมเตี่ย
อาชอย อาชอย อาตีของเตี่ย หรือต้องศึกเดี๋ยวนี้อ้วไม่อนุญาต
แต่โยมม้าอนุญาตแล้วนะโยมเตี่ย
ซี่สัวต่างมาของลือซี่ไปตั้งหลายปีแล้วจะมาอนุญาตได้ยังไง
โยมม้าอนุญาตเพราะทุกอย่างเป็นลงได้ตามคำอาจารย์ของเณร
อาชอย หรืออย่ามาหัวหมออย่ามาแกงกองกับอ้ว
โยมเตี่ย ไหนๆเณรก็บวชแล้ว โยมเตี่ย
เดี๋ยว and action.
โยมเตี่ย ไหนๆเณรก็บวชแล้ว โยมเตี่ยยอมรับเถอะนะ
ไม่ ต่อให้ชาตินี้หรือชาติหน้านะ อ้วก็ไม่ยอมให้ลือบวช ต่อให้ลือหนีไปบวชอีกอ้วก็จะทำทุกวิถีทาง ให้ลือศึกให้ได้
โยม ไหนๆลูกชายก็บวชเป็นเณรแล้วนะ โยมมีสติ แล้วก็
Action.
ไม่ได้นะ อ้วไม่ยอมให้ลือศึกนะ
ทำไมละโยมเตี่ย เมื่อก่อนโยมเตี่ยก็เคยอยากจะให้อาตมาสึก
ก็มาก่อนก็ต้องเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลี้ยก็ต้องเนี่ยอ้วไม่อยากให้พระศึกจริงๆ
แต่ถ้าอาตมาสึก ก็จะได้ดูแลโยมเตี่ยอย่างเต็มที่
ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ เดี๋ยวอ้วนะมาอยู่ที่วัดกับพระเลยแต่ขอร้องนะ อย่าศึกนะ นะ
เฮ้ยระวังโดนพระแรงพี่บี
ศีรษะพระนี่สว่างโล่งเลย
ข้าว่าข้าบุญจิตกุศลตัวเองแหละ
ขยับเลยอ่ะพูดแล้วใครพูดต่อพี่
อาช่วย หรือท้าทายอ้ว มาขอทางถึงที่นี่
ท้าทายอัวมาขอ
เดิมจงดีจงดี
แกจะทำอะไรเขาแก่ใช่ไหม
ใช่ไปดิไปดิ
แกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ เดี๋ยวก่อนดิพอกูหันมาปั๊บแกจะทำอะไรเขาแก่
เข้ามาจะทำอะไรเท่าแก่ ฉันวันนี้จะไม่ยอมให้เท่าแก่รังแกพระอีกแล้วนะ
มันเรื่องของกูหรือไม่เกี่ยวหลบไป
หลบไปปุ๊บแล้วไงต่อ
ไม่หลบไม่หลบ
หลบไป
ปุ๊บ
บอกก็ไม่หลบ
ฟัง
ไม่หลบ
พี่กบฟังก่อนพอหลบไปไม่หลบปุ๊บใช่ป่ะแล้วปุ๊บพระก็เห็นแล้วโยมโยมพ่อโยมพ่อ
ไม่หลบ